เดี๋ยว ดูหูหนูดิเอาแขนออกมันเสื้อแม่ขาดหมดเลยนี่ เห็นไหม ลูกหนูทำเสื้อแม่ขาดหมดเลย ถ้าหนูนิ่งๆมันก็เสร็จไว เข้าใจไหม เดี๋ยวไม่รักเลย อุ้ยหอมแล้วทีนี้ อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ อุ้ยหอมชุดๆเลยอ่ะ ชุดๆเลย ไหนแม่ดูตาดิลูกโอ้ยน้ำเข้าตาเหรอลูกโอ้ขอโทษขอโทษ มามีขอโทษนะลูกเนาะ มามีรักเบบีนะคะ ให้รักไหม ให้รัก <laughs> ว้าย ว้าย ว้ายหอมจังเลยโอ้ยหอมจังเลย รักสุดๆเลย รักสุดหัวใจเลย นะ ต่อให้หนูเป็นแมวแม่ก็จะรัก ให้รักไหม ให้มามีรักไหมลูก อ่ะทำไมลูกทำตาแบบนั้น โอ้ แม่อาบน้ำให้ได้ เออเออเออ อืม อืม อืมจ้าลูก เออเออเออเดี๋ยวแม่เช็ดให้ เดี๋ยวไหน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 ไม่ต้องร้องลูก นั่น ถ้าร้องนี่จะได้กินขนมไหมเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อขนมให้กิน เอ๊ะ เดี๋ยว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  ไม่รักแล้วนี่ จริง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 ดุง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 แดงแดงแดง หนึ่ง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 จริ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 ง อะไรอะไรคะอะไรคะอะไรคะเด็กเด็กเป็นอะไรคะ